สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับ Shopee Candy นะครับด่านที่ 578 นะครับ รอบนี้คลิปนี้ 5 ลูกกลิ้งสีน้ำตาลกับ 63 สีน้ำเงินให้มา 22 move มองหาไอเทมพิเศษกันนะครับด่านนี้ สังเกตลูกกลิ้งสีน้ำตาลอยู่ยอดมุมสุดบนสุดเลยนะครับ ยังไงเราก็ต้อง ทำลาย ไอ้ candy ที่มีไม้กั้นนะครับ หรือไม่ก็ต้องสลับทางลงให้ไม่โดน candy ที่มีไม้กั้นนะ แต่อย่าลืมเก็บสีน้ำเงินด้วยนะครับด่านนี้ สีน้ำเงินครับ เก็บได้เก็บไปก่อนสีน้ำเงิน โอ้โห ไอเทมระเบิดครับ มาครับกงจักรหลากสีเรา ระเบิดกับปลาน้อย
เหลือเชื่อ
กงจักรหลากสีสีน้ำเงินนะครับ
เหลือเชื่อ
ระเบิด
ดีงาม
จรวด
สุดยอด
ยากนะมาเหมือนจะยากนะครับด่านนี้ แต่ถ้าเราวิเคราะห์ให้ดีๆ เราก็จะ ผ่านได้นะครับ เหลืออีก12สีน้ำเงินนะ อีก12สีน้ำเงิน
ดีงาม
ได้กงจักรหลากสีมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับเหลืออีก5 move แล้วก็อีก5สีน้ำเงิน ที่ต้องเก็บ เอายังไงดี เล่นไปก่อนครับ
เหลือเชื่อ
ผ่านไปแล้วนะครับ ด่านที่578ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
ยอด
ดาวเดียวจัดไป
ขอ นะ